สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ 11 เดือนตุลาคมนะครับมีนักลงทุนคอมเมนต์เข้ามานะว่าผมติด sell กันเยอะแยะมากมายเลยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติธรรมชาติมากเวลากราฟขึ้นคนก็จะติด sell เวลากราฟลงคนก็จะติด buy ทีนี้เราพูดถึงประเด็นของขา buy กันก่อนเลยดีกว่าครับขา buy ครับนักลงทุนครับตอนนี้ราคาทองคำย้อนกลับขึ้นมาแล้ววันนี้เนี่ยเรามีจุดบังคับโครงสร้างเทรนให้กับขา buy ซึ่งก็คือตัวเลข 2,624.41 ปัจจุบันนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ที่ 2,635 นะครับขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะตอน 9:20 น.ผมกำลังจะบอกกับขา buy ทุกคนว่าถ้านักลงทุนอยากจะเทรดหน้า buy เนี่ยนะครับในระยะสั้นแบบรายวันนะสามารถเทรดได้แล้วล่ะโดยมีเงื่อนไขว่าทองคำห้ามลงต่ำกว่า 2624.41 นะไม่งั้นโครงสร้างหน้า sell เขาจะกลับเข้าไปอยู่ในนั้นแสดงว่าตอนนี้นี่ผมอยากจะกด buy ตรงไหนก็ได้เหรอครับถ้าเป็นการเทรดสั้นรายวันถูกต้องอยากจะกด buy ตรงไหนก็แล้วแต่นักลงทุนได้เลยครับขออย่างเดียวห้ามทองลงต่ำกว่า 2624.41 ถ้าลงต่ำกว่านั้นได้เตรียมตัวพิจารณาตัดขาดทุนฝั่งขา buy ระยะสั้นออกมาก่อนแล้วนักลงทุนจะบาดเจ็บไม่มากครับแค่พันกว่าจุดนิดๆเพราะเราถือว่าถ้าทองคำจะขึ้นต่อจริงๆเป้าในการขึ้นต่อไปเนี่ยมันจะตกที่ 2,652.7 ครับและเขาก็จะไม่ลงมาที่ 2624.41 อีก ถ้านักลงทุนคิดว่าการที่เขาจะกลับลงไปด้านล่างและทองจะเด้งกลับขึ้นมานั้นแบบนั้นต้องพึ่งพาข่าวครับถ้าไม่มีข่าวผมคิดว่าถ้าผมอยากจะแสดงถึงความเป็นหน้า buy นะเขาจะไม่กลับลงมาแล้วนะครับดังนั้นก็ให้น้ำหนักกับขา buy ระยะสั้นแบบนี้ส่วนขา buy ระยะยาวล่ะคุณครับขา buy ระยะยาวเวลาย่อตัวลงมาเนี่ยก็ยังสามารถเก็บสะสมได้ตลอดเวลาอยู่ที่ว่านักลงทุนจะพิจารณานะครับถือยาวนานแค่ไหนแล้วก็เก็บกำไรที่จุดๆไหนดีแต่ผมอยากจะเน้นย้ำในเรื่องของตัวความเสี่ยงและการ money management พยายามนะครับ เขาเรียกว่าขยายกรอบให้มันเหมาะสมหน่อยนะบางคนตั้งใจถือยาวพอร์ตมีเล็กนิดเดียวแล้วออกมาทุกๆ500จุดเพราะคิดว่าทองคำวันนี้น่าจะวิ่งแค่ 2,000 แบบนี้ไม่ได้นะครับอย่างเวลาผมเทรดเองนั้นผมจะออกไม้ทองคำไม้ buy เนี่ยห่างกัน 2,000 ถึง 3,000 จุดต่อไม้เลยเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับนักลงทุนเวลาเกิดเป็น super trend mega trend จริงๆเนี่ยเขาสามารถวิ่งได้ 20,000 จุด 30,000 จุดนะครับดังนั้นเราอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะทุกคนนะ ถามต่อว่าเอ๊ะคุณครับแล้วอย่างนี้นี่คือทองคำเนี่ยเป้าขึ้นในระยะยาวยังให้ไว้เท่าไหร่ครับก็ยังให้ไว้เหมือนเดิมครับ 2,700 ถึง 2,720 เหมือนที่ได้แจ้งไปว่ารอปิดได้นะครับสำหรับการถือทองคำในระยะยาวนะตราบใดก็ตามที่ยังมีเรื่องของสงครามที่ตลาดอาจจะยังไม่ได้เล่นตอนนี้ก็จริงอยู่แต่ถ้ามันยังวนเวียนอยู่ในสมรภูมินะฮะอยู่ในตลาดทองคำเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งเลยครับที่ทำให้ทองคำไม่สามารถกลับหน้า sell ในระยะยาวได้2ก็คือเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยที่ไม่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาดีแค่ไหนซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นลบกับราคาทองนะแต่นักวิเคราะห์กลับประเมินสถานการณ์ว่าก็ด้วยความที่ว่าเฟดจะยังเดินหน้าลดดอกเบี้ยอยู่เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ตัวเลขมันไม่ยอมเป็นลบกับราคาทองคำครับ ตัวนี้ก็เลยทำให้พี่ๆขา buy เนี่ยยังคงมีความปลอดภัย ขออย่างเดียวครับ แค่อย่า overtrade เท่านั้นก็น่าจะรอดแล้วนะฮะส่วนคนที่บอกว่าคุณแล้วผมติด buy ด้านบนฮะจะมีโอกาสเคลียร์ไหมก็ราคาทองตอนนี้ถ้ายืนเหนือ 2624 ได้ เป้าในการขึ้นเซตต่อไปมันสามารถขึ้นได้นะครับ 2,652.7 นะ แต่ก็โดยมีเงื่อนไขว่าต้องไม่ลงมาแล้วนะ ถ้ายังลงมาอีกเนี่ยกำลัง buy เสียนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มทำการปรับฐานด้านล่าง แล้วโอกาสในการลงทำ low ใหม่ที่ลึกกว่าเดิมเนี่ยเขาจะกลับมาในตลาดทันทีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขา buy ขา sell เราวัดที่ตัวเลข 2624.41 ถ้าไม่เห็นตัวเลขตัวนี้ แปลว่าขา buy ชนะ ถ้าเห็นอีกแปลว่าขา buy ระวังเลยนะครับ การปรับฐานใหญ่ยังไม่สิ้นสุด มันจะไหลทำ low คำว่า low คือลึกกว่าของเมื่อคืนนี้ ลงต่ำกว่า 2,602.56 ชุดต่อไปน่าจะหลุดได้เลย 2,600 แต่ต้องให้หลุด 2624 ลงมาก่อนครับทุกท่าน นี่คือการสรุปประเด็นทองคำฝั่งขา buy นะ ถ้าพี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยครับ ทีนี้มาดูขา sell กันบ้างครับ ขา sell บอกว่า เอ๊ะยังไงเดียวคุณครับผมพอดีว่าผมติด sell ด้านล่างเรามาเริ่มที่คนติด sell เลยไม่ต้องยกตัวอย่างใครไกลผมเองก็เป็นอีกคนนึงที่มีไม้ sell เอาไหนเมื่อกี้บอกชอบเทรดหน้า buy คนละพอร์ตแยกกัน ผมพูดทุกวันเลยครับว่าถ้าเป็นพอร์ตหลักพอร์ตเทรดถือระยะยาวผมสะสม buy ตลอดอยู่แล้ว แต่ในระยะสั้นรายวันบางทีโอกาสมันมานะครับหน้า sell ผมก็เลยต้องทำการเทรดบ้าง ดังนั้นต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ว่าผมเองก็มีไม้ sell เหมือนกัน ไม้ sell ของผมนั้นอยู่ราคาแถวนี้เลยนักทุนครับประมาณสัก 2,600 ช่วง 2,618 ถึง 2,620 กว่าแถวๆนี้ผมมีไม้ sell อยู่ ถามต่อว่าแล้วแบบนี้เราทำยังไงดีอะคุณครับ ต้องบอกว่าความเสี่ยงสำหรับขา sell สั้นรายวันเกิดขึ้นแล้วนะ การที่ราคาทองกลับขึ้นมายืนเหนือ 2,630 ได้ เราจะเห็นว่าเมื่อคืนนี้เขาพยายามจะทะลุหลายชั่วโมงมากนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านได้พอท้ายที่สุดแล้วราคาทองคำกลับผ่านได้จริงๆ โดยได้รับปัจจัยสนับสนุนจากการที่ดอลลาร์เริ่มมีการย่อตัวนะครับ รวมไปถึงยิว10 ปีที่เริ่มมีการคลายกำลัง ตัวของราคาทองเนี่ยก็เลยเกิดการย้อนกลับขึ้นไปครับ และถ้าเกิดว่ายังยืนเหนือ 2624 ได้เป้าในการขึ้นเนี่ยแทบจะไม่สามารถเลี่ยงได้เลย ยังไงก็มาครับนักทุน 2,640 2,652 แถวๆด้านบนตรงนี้ผมคิดว่ามาได้สูงมาก ทีนี้มาพูดถึงคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะ cut loss กันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงดี ส่วนตัวผมเองแล้วไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่าเรามี SL อยู่แล้ว ผมก็ถือตาม SL แค่นั้น ถ้าโดนปุ๊บจบมาให้นี้ แล้วเดี๋ยวจะสลับหน้าเทรดกลับมาเทรดเป็นฝั่งของขา buy แทน ตราบใดก็ตามที่เขายังยืนเหนือ 2624 ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นนักทุนที่ไม่ยอม cut loss ล่ะ มันมีหลักในการรอไหมมีครับ เบื้องต้นเลยบางคนเนี่ยมีไม้ sell สูงกว่า 2,624 ซึ่งเขามองว่ามันก็เพิ่งจะห่างกันแค่พันกว่าจุดเองครับเนี่ยผมว่าผมรอได้นะ เราควรจะรอไหม ถ้านักทุนอยากจะรอนะครับ ผมก็ต้องบอกกับนักทุนว่า ถ้าเราโดนลากขึ้นไปต่ออีกสักเซตหนึ่งนะครับประมาณ 1,500 จุด เราจะติดลบเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า เราคำนวณตัวเลขแล้วโอ้ยยังติดลบไม่มากก็น่าสามารถรอได้ถ้างั้นคำตอบคือรอครับถือรอก่อนเพราะอะไรฮะเพราะว่าตัวยิว10 ปีย่อตัวจริง Dollar Index นั้นสามารถย่อตัวจริงครับแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนเลยที่สามารถลงต่ำกว่าบริเวณ low ก่อนหน้าได้นั่นเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าการขึ้นของราคาทองคำนั้นเป็นลักษณะของการเลี้ยงไข้ขา buy เขาจะขึ้นนะแต่ว่าขึ้นช้าๆแต่พอท้ายที่สุดแล้วถ้าดอลลาร์กับยิว10 ปีไม่ลงทำ low ใหม่จริงทองคำจะมีโอกาสลุ้นในการย่อตัวแท่งเทียนสีแดงเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากครับนักลงทุนครับ เหรอมีความเป็นไปได้สูงเหรอแล้วมันจะย่อจริงไหมต้องบอกว่าคำว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันไม่ใช่ 100% นะครับแต่มันก็ยังพอมีโอกาสให้นักลงทุนสามารถรอได้แต่ก็ต้องแจ้งกับคนที่จะถือรอนะว่าถ้ามันยังขึ้นอีกจนหลุด 2,652 ไปแล้วผมแนะนำว่าควรจะยอมนะครับเพราะหลังจากแนว 2652 ปุ๊บมันคือ high เก่า high เดิมของเขาเลย 2,680 กว่าตรงนี้ เขาสามารถพาเราขึ้นไปถึงตรงนั้นได้จริงๆนะครับยังไงก็ขอให้นักลงทุนพิจารณาเพราะฉะนั้นคนที่พิมพ์มาว่าผมติด sell ตรงนี้นะครับรอได้ไหมตรงนั้นรอได้ไหม ให้เอาเงื่อนไขนี้ไปใช้คำว่ารอของนักลงทุนเนี่ยรอไหวไหมอีกประมาณ 1,500 จุดเพราะถ้าเกิดมันขึ้นไปถึงตรงนี้โอกาสจะเกิดแท่งแดงและย่อมันก็เกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดว่าอุ้ยไม่ไหวอะคุณให้อีก 1,500 จุดพอผมแตกแน่เลยถ้างั้นคำตอบก็แปลว่าไม่ควรรอแล้วครับ ดังนั้นมันจะขึ้นอยู่กับจำนวน lot size และก็ขนาดพอร์ตขนาดเงินทุนของนักลงทุนด้วยที่จะเป็นตัวกำหนดว่ารอได้ไหมนะกระตุกขึ้นไปอีกแล้วฮะ2639 น่าจะไม่พ้น ถ้าหลุด 40 ปุ๊บเป้าต่อไปโอกาสสูงมาก 2,652 ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเราจะยอมปล่อยลากขนาดนั้นจริงหรือเปล่า อย่าลืมนะทุกคนครับบางคนเนี่ยลังเลใจไม่ใช่จากการที่ผมพูดนะแต่จากการที่เขาประสบพบเจอว่าพอพี่ cut ทีไรเนี่ยทองมันก็ย่อตัวกลับลงมาทุกทีเลยบางคนบอกว่าเทรดหน้า buy พอพี่ cut ปุ๊บเนี่ยมันก็ย้อนกลับขึ้นมาฝั่งของหน้า buy เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างเทรดหน้า buy ขนาดใหญ่ยังไงเวลาลงไปลึกแค่ไหนมันจะมีแรงช้อนกลับไปอยู่แล้วแต่ฝั่งขา sell เรานี่สิครับจากโครงสร้างหน้า buy ขนาดใหญ่ขา sell เนี่ยเรามีโครงสร้างแค่นี้เองนะนักทุนระยะทางอยู่แค่ 8,000 จุดนะเทียบกับขา buy ที่เป็นแสนจุดเนี่ยไม่ได้เลยดังนั้นเวลาที่ราคาทองคำนะครับเขา ลงมาและเขาไม่หลุดจริงๆเนี่ยหรือว่าเขาขึ้นไปด้านบนและเราถ้าไปยอมตัดขาดทุนแล้วมันย่อลงมาเนี่ยผมอยากจะให้เรามีแนวความคิดแบบนี้ครับว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวอะไรแบบนั้นหรอกครับเพราะมันเป็นแค่บางครั้งมันเป็นแค่บางโอกาสแต่สิ่งสำคัญที่เราจะแน่นอนใจได้เลยก็คือการที่ถ้าผมตัดขาดทุนตอนนี้พอร์ตผมจะยังอยู่นะและผมสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เพราะผมถือว่าเราทุกคนนั้นเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองยังไงก็ขอให้ขา sell พิจารณาด้วยนะครับนะ พี่ธัญญาพาบอกว่าเส้นบางๆ SL ที่2640ค่ะเตรียมใจรอค่ะทำดีครับอย่าพยายามไปเลื่อนนะอย่างผมเนี่ยแจ้งกับนักลงทุนในกลุ่มเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนเขาก็เทรดหน้า sell แบบเก็งกำไรเหมือนผมนะผมก็บอกกับเขาว่าพี่ครับอย่าเลื่อน SL นะเพราะว่า การเทรดสวนเทรนในระยะสั้นเนี่ยเราก็ควรจะให้จบแค่นั้น การกระทำใดๆก็ตามแต่ที่ทำผิดพลาดไปแล้ว มันจะต้องมีบทลงโทษครับนักลงทุนครับ ก็ถือว่าให้ SL นั้นเป็นการลงโทษตัวเองไป แล้วเดี๋ยวกลับมาเทรดใหม่ได้ เพราะเวลาที่พอร์ตไม่แตก ยังไงกลับมาในตลาดได้เสมออยู่แล้วนะครับ แล้วก็พยายามนะบางคนบอกพอร์ตไม่แตกแต่ผมติดลบแล้ว 80% อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน นะครับ ดังนั้นถ้าอยากจะนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะนักลงทุนครับ อยากจะ ไหวตัวอยากจะอยู่รอดได้ ก็พยายามไหวตัวในจุดที่ตัวเองยังไหวตัวทันครับ ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะฮะสำหรับแผนการสรุปทองคำวันนี้ครับ ขอบคุณครับผม เสื้อยืดครับ ด้านหลังเขียนว่า BFH ร่ม XM เรามีแผ่นรองเมาส์ XM ด้วยนะครับ และก็สิ่งสุดท้ายก็คือเรามียาดมยาหม่องท่านเจ้าคุณอ้าวยาดมผมหายไปไหนละ นะครับขอโทษครับเอายาดมหาย เดี๋ยวก่อน โอ้โหผมจะถืออยู่เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวฉากนี้ตัดทิ้งนะเอาเจอแล้วครับฉากนี้ตัดทิ้งนี่ฮะนี่ ยาดมยาหม่องท่านเจ้าคุณครับ ใครอยากได้นะครับ แอดไลน์ ID KPGO12 มาเพื่อลงทะเบียน และอย่าลืมแจ้งเลขที่ MT4 MT5 ของนักลงทุนด้วยนะครับ คนที่ร่วมกิจกรรมได้จะต้องอยู่ภายใต้รหัสพันธมิตรครูเปา123 เท่านั้น ถามว่าอยู่แล้วได้อะไร ถ้านักลงทุนไม่ได้ของนะครับ ผมจะบอกไว้เลยว่าบัญชีการเทรดของนักลงทุนจะกลายเป็นบัญชีพิเศษครับ ที่เวลาเทรดแล้วจะมีเงิน rebate คืนกลับไปทุกๆวันนะครับ ก่อนเที่ยงเข้าไปถอนได้ผ่าน My Wallet ในแอปพลิเคชัน XM เลยแล้วเจอกันนะครับ ขอบพระคุณนักลงทุนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปวิดีโอของเรานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักลงทุนจะได้รับสาระความรู้ไม่มากก็น้อย และสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนนะครับนักลงทุนครับเรามีกลุ่ม LINE Open Chat เรียนฟรีนะครับที่นักลงทุนจะสามารถรับคลิปวิดีโอได้ก่อนใครก่อนที่เราจะอัปโหลดลงในสื่อโซเชียลมีเดียอีกด้วย สามารถสแกนนะครับ2 QR Code ด้านหน้านะครับทั้งกลุ่มเรียนหลักและกลุ่มเรียนสำรองใส่รหัส 2537 นะครับและถ้าหากว่าท่านใดอยากจะสนับสนุนผมจริงๆเลยเนี่ยก็มาอยู่ห้อง Signal ทองคำก็ได้นะครับซึ่งเราเปิดให้บริการมากว่า 4 ปีแล้วนะครับแอดไลน์ ID KPGO12 หรือว่าครูเปา Newsroom จะเป็นไลน์ไหนก็ได้นะครับผมมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ใช้ดูได้เลยครับเผื่อบางทีผมเทรดอะไรตรงไหนนักทุนจะได้จับจุดได้ถูกนะครับอย่าลืมนะครับว่าการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงนักทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับสำหรับท่านใดที่เป็นลูกค้าของโบรกเกอร์ XM นะครับนักทุนก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID KPGO12 มาได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพื่อทำให้บัญชีการเทรดของตัวเองนั้นเป็นบัญชีแบบพิเศษถามว่าพิเศษยังไงปกติผมก็เทรดกับ XM อยู่อันนี้ย้ำนะครับประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าโบรกเกอร์ XM เท่านั้นนะครับหรือคนที่ใช้บริการอยู่แล้วปกติเวลาเทรดนักลงทุนได้รับเงินคืนไหม rebate เงินคืนนะครับเคยได้รับหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่เคยได้รับ rebate เงินคืนจากทางโบรกเกอร์ XM เลยเช่นเทรดแล้วมันก็ได้แค่กำไรขาดทุนอย่างเดียวแต่หลังจากที่นักทุนทำวิธีตามที่ผมแนะนำเสร็จนี้แล้วนะครับไม่ใช่แค่กำไรและขาดทุนที่เราจะต้องมานั่งรอลุ้นกันแต่ทุกๆครั้งที่เรากดออเดอร์ไม่ว่าจะกด 0.01 หรือว่าจะกด1หลอดก็ตามแต่วันรุ่งขึ้นถัดไปโบรกเกอร์ XM นั้นจะมีเงินคืนกลับให้กับนักทุนครับและไม่ใช่แค่เงินคืนที่เป็นแบบโบนัสหรือเปล่าคุณไม่ใช่นะอันนี้เป็นเงินคืนจริงๆที่สามารถถอนมาใช้ถอนเข้าสู่ธนาคารไทยหรือว่าจะนำไปเทรดต่อก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าเงินคืนตัวนี้จะอยู่ใน My Wallet ของนักทุนซึ่งแน่นอนว่าทำครั้งเดียวแล้วจบเลยไม่ต้องมาทำซ้ำแล้วนะครับแล้วถ้าผมมีหลายบัญชีนะคุณครับหรือว่าบัญชีก่อนหน้านี้ผมไม่เคยได้เลยเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างถ้าเป็นบัญชีก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับ rebate เงินคืนเลยบัญชีเก่านั้นใช้ไม่ได้นะครับเราต้องทำการเปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมาเป็นบัญชีใหม่ซึ่ง XM สามารถเปิดบัญชีได้สูงสุดถึง10 บัญชีอยู่แล้วถ้ามันมีบัญชีที่เต็มอยู่แล้วนะทุกก็ลบออกไปบ้างก็ได้ครับเปิดบัญชีใหม่ขึ้นมาใส่โค้ดครูเปา123เท่านั้นก็จบแล้วบัญชีนั้นก็จะสามารถรับ rebate เงินคืนได้ถาวรแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวดูวิดีโอหลังจากนี้ก็ได้นะครับความยาวแค่5นาทีถ้าดูจบปุ๊บนักทุนทำได้ปั๊บเลยและก็ไม่จำเป็นต้องมาถามผมอีกแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามีคำถามจริงๆก็แอดไลน์ ID ไปนะ KPGO12 ขอบพระคุณทุกคนอย่างมากเลยนะครับสวัสดีครับ สอบถามเลยนะทุกท่านนะใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่แล้วอยากจะได้นะครับนักทุนครับในส่วนของการเทรดทุกครั้งและมันมีเงินคืนกลับมาให้วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอให้กับนักทุนวิธีการง่ายๆมากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับอันดับแรกครับนักทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับถ้านักทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะแต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกันเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้วอันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับก็ไปกดปุ่มเขียวเปิดบัญชีให้เรียบร้อยวิธีการเปิดบัญชีนั้นหาดูได้จาก YouTube เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิกล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับการที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไปเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับมันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับหลังจากนั้นนักทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะหลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะเดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกันนี่เอาหน้าจอใหญ่ๆเปิดบัญชีจริงกดเข้าไป1ครั้งหลังจากนั้นครับนักทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลยแล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะแต่สามารถรับโบนัสเอาเข้ามาเทรดได้เลยและโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับสามารถถูกลากได้ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุน100โบนัส100นักทุนเทรดพลาดเงินทุนหมดแล้ว100โบนัสที่เหลือ100ยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับและข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะตามอัตราส่วนครับและโบนัสถอนไม่ได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักทุนครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูกและก็ฟรี swap ด้วยและข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก7เหรียญต่อหลอตเลยถ้าสมมติเทรด1หลอตในวันนี้วันพรุ่งนี้เงิน7เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆแต่ไม่ต้องตกใจนะผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักทุนไปเทรด1หลอตนะส่วน Ultra Low ถ้าเทรด1หลอตจะได้รับประมาณ3เหรียญครับนี่คือความต่างกันเลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับนักทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลยทั้งในมือถือเองและก็ในคอมพิวเตอร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้วโปรดป้อนที่นี่ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับตรงนี้สำคัญมากมันคือสิ่งที่จะทำให้นักทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับซูมอีกนิดหนึ่งให้นักทุนได้เห็นชัดๆพิมพ์คำว่า KRUPAO ครูเปา123แค่นี้จบครับและนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับใช่ครับจบแล้วครับแค่นี้เลยครับเพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไปอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อยและหลังจากนั้นนักทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่าเอ๊ะเลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่ามันมีวิธีการตรวจสอบไหมมีสิครับวิธีการตรวจสอบง่ายมากโดยปกติเวลานักทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับเขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักทุนครับส่งไปแจ้งกับนักทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะและถ้านักทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืนจะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับเขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับแค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่ายๆเลยแล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับวิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะนี่เลยครับนักทุนครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า My Wallet ไปครับ My Wallet อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน My Wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส ตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักจุดบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้rebate เงินคืนวันละประมาณ 80 เหรียญ100 เหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะ อ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม